โอเคอย่างน้อยกูก็ไม่ได้เกิดในหลุมหรอวะ
เออเทอร์มิโตบึ้ม
เฮ้ยมาแล้ว
ครับสวัสดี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 ครับ
มึงเข้ามาเลยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมึงจะสวัสดีกูเฮียยังไงไอ้สัตว์
เอาละเอาละ โอ้โหเย็บแม่มืดจังอะ
ไม่
ด่า
ทำทำไมต้องหัวโล้นกันสองคนเลยวะ
ครับของเลยนะ
เชียน เชียนหล่น เชียนหล่น
พระสงฆ์พระสงฆ์
เฮียหัวโล้นแล้วหน้าเหมือนกันด้วยนะ
สวัสดีครับไอ้โลน <laughs>
รู้จักกันวันแรกก็เอากันเลยเหรอเกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องจุดไฟแช็กหรอกหัวเราก็สว่างอยู่แล้ว
ที่นี่บูลลี่จัดเลยอะเอาไอ้เหี้ย
ฮอตโหลด
เอา
เอาเอาเอา ไฟเยอะ
อะไรวะน่ะ
เฮียร้อนแรงจนหัวไฟไหม้เลยแล้วแล้วแล้วไฟมันติดเอ้าไฟไม่หายไฟมันติดอยู่ตลอดเอาหายละ
โอ้ย
โง่ ใครเดินตามหลังวะโอ้สวัสดีเคฟ เฮ้ยเฮีย จินเคฟเต็มเลยจิน ไอเคฟเต็มเลยหัวล่นเนี่ยหัวล่นล่นเหมือนในเคฟเลยเนี่ย
รสชาติดินก็อร่อยแล้วเนี่ย ดื่มน้ำกระเจี๊ยบสักหน่อยไหม
น้ำกระเจี๊ยบ คุณดูเครียดๆนะให้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบหน่อยไหม รับไปน้ำกระเจี๊ยบสำหรับคนหล่อเท่ ออมจิน เด็กกระโปรงเต็มเลยแล้วก็มีบอสด้วย เราควรขึ้นไปก่อนไหม
กลับดีกว่ากลับกลับกลับ เอาเอา
เอาจินจิน จินไม่นะ
เฮ้ ย เฮ้ย เฮ้ย
รอเปล่ารอเปล่า
เฮ้ย
รอเปล่าจิน ข้างล่างเป็นไงมั่งสนุกไหม
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วหมายความว่าไงมันปลอดภัยแล้วมึงจัดการบอสภายในสามวินาทีเหรอ
มีพนักงานมารับด้วย
ใช่
โอ้ย
ถึงบ้านเงี้ยวพ่อบ้านได้ดีนี่
ธรรมดา เรียกเหมือนหมาเลยไอ้เหี้ย
<laughs> รู้ตัวดีนี่
หัวพี่เกล
โอ้ยเคฟ ไอ้เคฟเต็มไปหมด เอ้า
อุ้ย
ทำไมไฟไฟฉายมันเอามาจากไหนวะ
ไอ้เคฟเต็มเลย
เรามีไฟฉายไหมตัวเราอะ
ไอ้เคฟเต็มเลยกูไม่ไปแล้วเพื่อนโชคดี
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โตเข้าไปแล้วโตเกิดไหนวะ
ชู
เอาไปสำหรับคนหล่อเท่
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน
สำหรับคนหัวโล้นเอาน้ำยาปูขมไปซะ
อ๋อ โอ้เดินกลับบ้านอย่างไกลอ่ะ
อื ม
ใครมันสร้างกระดองเต่าไว้สี่อันวะ มึงกลัวขาดน้ำตายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคความสว่างสูงสุด โหมดเอาเป็น
เชียรุ่น
เหี้ย มึงก็ล่นไม่ต่างจากกูเลยสัตว์
โล้นสามคนอีกเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮัลโหล
ตรงนี้กำลังซื้อมาอย่างมันมาเลยน้องเบล
มึงรักกูไหมพี่
มึงรักกูไหมพี่
พี่รักมึงอยู่แล้ว เออเดี๋ยวกูไปรับมึง
รีบมาเลยพี่รีบมาเลย
รีบมาเลยพี่รีบมาเลย ผมกลัวยังเลย
ผมกลัวจังเลย
ใส่จอเอ้ยโตช่วยกูด้วยไอ้โตช่วยกูด้วย
ไอ้เคฟ
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้เคฟไอ้เคฟไล่ตูดไอ้เคฟตามตูดกูมา
อะไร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  อะไรอะไร
ตาลีบันมันกระโดดใส่กู
ตะลิงไป ไอ้เคฟนำหลังกูอยู่ช่วยด้วย
กูกู
กูจะหันที่ก็ขยับ
เฮ้ยกูเจอบอสกูเจอบอส กูกูกูไม่ไปแล้วโชคดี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 กูเจอบอสสองตัวกูเจอบอสสองตัว
มึงรักกูไหมพี่
โอเค
ช่วยกูด้วย
มึงรักกูหรือเปล่ารักกูหรือเปล่า
ได้เวลากลับบ้าน
กูไม่รักมึงแล้วกูรักตัวเอง
เฮีย
ทิ้งเพื่อนอ่ะเออ
มาไอ้บอสหน้าหีมานี่
ประชุมเพลิงใช่ไหม
อืม
เก็บเชือกที่แขวนคอ
เออก็มันคือเชือก ไอ้เชือกผมเต็ม
ดอกที่สองดอกที่สาม
หวานติดไฟ
ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ตายในหกดอกกระจอก โอ้มีอีกตัวหนึ่งนี่หว่าสวัสดีครับท่านสมาชิก สวัสดีครับท่านสมาชิกหนึ่งเฮ้ย
พี่สุลต่านที่รักผมไหม สุลต่านกูโดนแล้ววะ
สามไอ้เหี้ยนี่ก็ โล้นกันสองคนมึงโล้นกันสองหน้าตาเหมือนกันด้วยนะ
แล้วมึงอะไม่ต่างจากกูหรอก
มึงก็หน้าตาเหมือนพวกกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเจอสองคนนู้นไอ้สัตว์
ทำไมสองคนรู้มันเป็นไง
แฝดห้า ดูนี่พวกมึงมาดูหน้ากันแกแต่ละคน หน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะหน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากได้หรือเปล่า
กาจอ
อ้าว
สนใจการ์ดจอไหมครับรุ่นพิเศษเลยลองสักหน่อยไหม
ราคาเป็นมิตรราคาเป็นมิตรแกโจจากแดนใต้
จะเอาหรือไม่เอาไอ้หน้าหี
ก็หอกมันใช้เป้าไม่ได้อะ
นี่ความรู้สึก
มันไม่ตรงจอเอ้ยหรือกูต้องอ้าอ้า อ้า
ต้องเล็งตรงนิ้วนิ้วชี้อ่ะ
ไม่สักไข่นะสักไก่
โอ้ยยิบมาก อ๋อ ตายอะไร
เสียง
เฮ้ยอะ อัคคีเพลิงอัคคีเพลิงนี่ กินสักเฮ้ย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 มาไงเฮ้ยมาไง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เคฟพี่เคฟ
ไอ้เคฟไอ้เคฟไอ้เคฟบุกบ้าน
เนื้อเต่าอยากกินเนื้อเต่าไหม
กูหิวน้ำว่ะทำไงดีวะ
กูได้ achievement ป่ะ Don't save the forest ตัดต้นไม้ครบ หนึ่งพัน ต้นในเกม
โอ้โห
รู้เลยว่าเล่นมานานแค่ไหน
นั่นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว
<laughs> ยืนอย่างเท่โดนธนูดอกเดียวตายควายโง่กระจอกมานี่ไอ้เหี้ยหัวเราก็ทุกคนและหน้าตาเหมือนกันหมดด้วยไอ้สัส
เหมือนกันทุกคนนี่แหละเหี้ยทุกคนเลย
แล้วทำไงถึงจะมีผมมาอยากมีผมอ่ะ
ใช่เหี้ย
แล้วเราต้องทำไงเราถึงจะมีผมวะมี ดี แอล ซี มีผมไหมกูถาม
เดี๋ยวสิ
รู้พี่มึงบ้าเปล่าถ้ามึงอยากมีผมมึงก็จะกลายเป็นไอสุลต่านเว้ย
ไอ้สุดแล้ว
เออกูอยากได้อ่ะ
หมูไม่ขาดแล้วหมาไม่เคย
ไม่ตัวละตากูก็ยอม
พูดพูดโลนทีที่สะเทือนทั้งเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างให้
มัน บันไดสร้างไงสร้างไม่เป็นนี่
เดี๋ยวกูสร้างให้
สร้างไงนี่
เดี๋ยวกูสร้างให้
สร้างยังไง
เดี๋ยวกูสร้างให้
สร้างยังไงนี่
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วยหี หีมันโดด
ผีกระโดด
อันนี้น่าจะทางออกแล้วปะ
ดูชุดกูดิ หมูไม่ขาดละหมาไม่เคยไอ้ไอ้เคฟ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกียติดบั๊ก
ไอ้เหี้ยขวาร้ายซ้ายดีกูไปขวา
ขวาร้ายซ้ายอัปปี
แล้วเรากดตัว เอ็ม เหรอเป็นแบบ
ได้ยินเสียงปะ
พี่เคียบร้องอะ
ใช่
เหี้ยอะไร ตะโกนหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ล่อแม่งทีไหมฮะไอ้เหี้ยเอาไงวะ
เหี้ยอะไรวะ อะไรวะเดี๋ยว
โอ้
อ่า
โอ้คนนี้ไม่เคยรู้เลย
อ๋อ
เราโลกันอยู่สี่คนเนี่ย
ทำไมเขาถึงมีผมอะ
ผมใช้ซันซิล
กินโค้กรัว
นี่ไงคาตานะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ็ดเจ็ดไหม
ไหนไหนไหน
จินซาคาอิ
ๆ
เงิน
รวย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 
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทอง
อืมโมฮัมหมัดถือดาบคาตานะ
อะไรวะนั่นโอ้
อ้าว
เออ
หูอื้อเลย
ระเบิดใครวะ
โอ้เองอ่ะ
โอ้ เจอวะเสียงฟังไหม
โอ้
อะไรวะนั่น
กรอบ กรอบ
help help
เฮลอะไร
help
เป็นอะไร
ตกตึก The Series
หน่วยกู้ภัยมาแล้ว
หน่วยกู้ภัย
เลื่อย
หืม
เจอเรื่อยแล้วทุกคน
เรื่อเรื่อเรื่อ
ไหน
อ๋อกองเรือเราใกล้จะเป็นฝันฝันกองเรือเราใกล้จะเป็นจริงละ
เรื่อ
เงียบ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 
กองเรือรบ
ไหน ไหนอยากเป็นดูมกาย
นี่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 
อยากเป็นดูมกาย
มึงจะผ่ากระสุนออกมาเหรอ
เออ
แบบ
เดี๋ยวพี่ดู
เรื่อย วี เอสแตงโมนะฮะ
รองเท้าไนกี้ให้ก่อนอุ้ม
เลยเวียแตงโมนะฮะ
อะไรนะ
ใครมันนอนกายกรรมอยู่นี่วะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
มืดจัง
ยิมนาสติก มาฟังร้อง
แล้วตรงนู้นมีอะไรอะตรงเต็นท์อะ
เชือกกับถังน้ำมัน แล้วหัวพระบิดาใครก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย
เอ้าเอ้า พี่ชีฟโดดลงไปแล้ว
ฮะ เอ้า ไม่ได้เจอกันนานสวัสดีเป็นไงบ้าง บ๊อบ
โอ้ บ๊อบ บ๊อบมานั่งคนเดียวทำไมอะ
เดี๋ยวมากูไปขี้ก่อนปวดขี้อย่างรุนแรง
เสียงตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ใกล้
เฮ้ย
ๆ ไปแล้วจ้า
โอ้ นู่นไง
มันมาเกิดได้ไงวะ
กูไม่รู้ กูลงน้ำ
คอนโมตัสสะเขาซ่อมบ้านด่วนเลย
มันคือคอร์สแอป อ้าวไอเดียวมาเร็ว
มาแล้วทำไมเหมือนกูได้ยินเสียงอะไรถล่มบ้าน
บอสไงเดียว
กูกำลังขี้อยู่ได้ได้กูได้ยินเสียงมันออกจากหูฟังอ่ะ เด้ง
เด้งเป็นปลาหมึกไอ้สัส
ซึ่งกูไม่รู้มันสุดได้ยังไง
เนื้อแดดเดียวไงเดียว
เดี๋ยวนะ ทำไมนะมันลอยได้
เดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย กูขอลง แต่เราไม่ได้ไปเอา
ใช่
ทำเดเชีย
มาลาล่าคอฟมึงปีนด้วยมือเดียวอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเก่ง ถึงแล้วนี่ไง
หนาวหนาวหนาว
แดงๆเนี่ย
หนาว ไอ้เหี้ยตกใจ เดี๋ยว
ใครไม่ทำห้องโถงกว้างขนาดนี้วะสักกว่าจะเดินมาถึงเนี่ย
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยบัญชีได้เดี๋ยว
เอาเอาเอาอีเด็กยี่นี่ต่อยกูไหม
น่ากลัวนะ